เอา ไปโอไป ไปหาน้องกันครับพระน้องไปนี่ เออไปโอไปได้ที่บ้านแนวไหนน้องโอเนาะ อ้าย มาหาอ้าย อันว่าจังไดโอ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้ลิงสามีร้องเพลงมื้อนี้
เอา
เอาบ่ให้ร้องจังไหนทุกมื้อทุกมื้อนั่นลงคิวไว้
เราเกีย
อืม
ให้บาดนี้
บ่ได้ร้องหยังเทื่อ
ผู้นั้นก็มาแย่งผู้นี้ก็มาแย่งมื้อนี้บาดเลยบ่ลงให้ เลยบ่ลงคิวให้บาดนี้ก็เลย ก็เลยบ่ได้ร้องก็เลยฮอดที่เจ้าของกันย่างไปก็เลยโดนบาดนี้หนูเล็กไปเลยบ่คืนมื้อเนี่ย
อืม เออหนูเรียกบ่คืนก็เลยเป็นโอกาส
มันเป็นเรื่องเป็นโอกาสของเพิ่น
อุ้ยดีใจอีแหละ อันโอมึงว่าเสียงกูดีบ่
อุ้ยดี
อุ้ยตัวเนาะ
มาเนี่ยแม่น
อ้ายว่าจังไดอ้าย
จริงๆแล้วลีลาดีกว่าหนูเล็กอีก
โอ้แม่นบ่ได้อยู่แม่นบ่อ้าย
แมน ได้ลีลาได้หมดเมื่อคนมาถึงเวทีเลย
เออ จักสิว่าจังไดเนาะอ้ายเนาะ
ว่าจังได
โอ้มึงว่าจังได
ม่วน
ขอบคุณอ้ายให้กูแน่
ขอบคุณหลายๆ
คร
จังัซี่แล้วคันเฮาสิบ่เห็นดาวดวงใหม่ก็ย้อนเวลาคนขาด
บ
คันคันดาวดวงใหม่สิได้เกิดก็ย้อนยามคนขาดเฮาต้องเอาแบบนี้
อ๋ออืม
โจอี้ต้องรักษา อ่าความสามารถเจ้าของดิ
หนูก็จะได้โพสต์มื้อนี้ว่า
อีหลี เสียงก็ดีเพิ่งได้ยินมื้อนี้เต็มๆ
แม่นบ่อ้าย
แม่น
หนูก็บอกแล้วให้อ้ายว่าจังให้อ้ายด่วนว่าเสียงหนูจังได๋สิถ้าหนูบ่มาหาอ้ายดอก
แมนแมนแมนเออเอาแต่ละมื้ออื่นเตยเด้อ
ครับผม
แต่ว่าต้องแน่เมืองหนูเล็กก็ต้องม้อมเหล่ามันแต่เป็นเว้น
เออมองมันเลยแม่นบ่
ม้อมเลยไก่กาว่าสิเตยล่านอกแล้วมาต่อ
ครับปาดโอ้เนาะเออเลยเนาะอ้ายแล้วก็วางแผนให้เฮาดีเนาะ
เพราะว่าคนเสียงดีต้องเปิดตอนนี้
แม่นโอ้ยดีใจโอ้ว่ากูเบงได้อะ
กินน่ะ
สุดยอด
สุดยอดบ่เห็นหน้าตาเห็นหน้าตาสุดยอดด้วยพี่อ้อนเสียงหนูเป็นยังไง
ฮะ
เสียง
เอ้าเมื่อกี้โจร้องกับพี่โบใช่ไหม
ใช่กับพี่โบ
จะพูดให้ฟังนะขอขอคอมเมนต์ได้ไหม
นี่ น้องมาขอบคุณน้องมาขอบคุณโอมันบอกว่าอยากเห็นพี่โจร้องก็หนูมาแล้ว
ไม่ไม่ขอคอมเมนต์ได้ไหม เสียงดีมาก ดีกว่า ไม่ดีกว่าเคาะกะละมังแตก
เอา ไม่จังไดโอ้ข้อกะละมังแตก
ก็ดีไง
เอามึงก็ย่างหนีสั่นโอ้โอ้มาเบาเมีย
ดีไหม